สวัสดีครับ พี่วีสวัสดีหน่อย สวัสดีพี่ๆหน่อยครับ วันนี้นะคะ พาน้องวีกับน้องจ๋ามาทะเล ในช่วงโควิดนะคะ อยู่บ้านมันก็น่าเบื่อ เราก็เลยมาทะเลกัน ซึ่งโควิดใช่ไหมมันน่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ที่นี่ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่า
มีปู
<laughs> มีปู แล้วก็มีเราแค่ มีน้องวีน้องจ๋าพ่อแล้วก็แม่4คนนะคะ ไม่ใช่2คนนะ เห็นไหมว่าทะเลไม่มีใครเลย
เราก็เลยมาที่นี่ได้
ใช่ครับ เราก็เลยมาที่นี่ได้
เพราะว่ามันไม่มีคนที่มันมี
ไม่มีอะไร โควิดใช่ไหม
เราก็ขุดไปเรื่อยๆจนเจอ
ทะเลที่นี่มีปูด้วยนะพี่วี
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูปูกัน มาดูปูกัน
ใช่มัน
น้องจ๋ามาดูปูกัน
ปูมันชอบอยู่แถวๆเนี้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นนั่นนั่น
<laughs> น้องวีตื่นเต้นอุ้ยนี่นี่นี่ไงปู นี่ไง นี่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 มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ปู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 
ทันไหมทันไหม มันเป็นปูลมมันวิ่งไม่ทันหรอก ไม่งั้นมันจะได้ชื่อว่าปูลมเหรอ น้องจ๋ารู้ไหมปูอยู่ตรงไหน มันเข้ารู มันหารูอยู่ไหนพี่วี
มันหารูที่มัน
มันกลัวเราอ่ะ
เห็นไหม
นี่นี่นี่พี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมนี่ปูปูปู นะ
เนี่ย นะครับ
เราเห็นแล้ว1ตัว <laughs> พี่วี พี่วีมาดูที่กองอะไรของปู
มันกองอะไรกันเนี่ย
<laughs>
มันกองขี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ขี้ปู น้องวี ไล่ตามปูใหญ่เลย น้องอย่าไปทำร้ายมันเด้อ
ไม่ทำร้ายเราแค่อยาก
เอ้ยเอ้ย มันดักหน้าดักหลังอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะจับปูได้แล้ว
จ๋า
<laughs>
พี่กลัวมันจ๋ามาก
จะ จับปู จะจับปู
จ๋าเอาไม้พี่เร็ว
เอ้ย ได้ด้วย ได้เปล่า เอ้ย ได้จริงๆด้วย
เฮ้ยมาแล้ว
หนูอย่าไปสับตัวมันนะ
ไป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 พี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไปไป
พ่อครับจะจับมันนะ ถ้าอยากให้มันหนี
จับได้แต่ว่าระวังมันหนีบอ่ะ
ค่อยค่อยครอบ
พอเดี๋ยวมันหายใจไม่ออก
เด้
เอ๊ะ ได้ปูแล้ว
ค่อยๆนะคะน้องปูมันดี
<laughs>
ปูปูปู
เอ้ย แล้วปูอยู่ไหนนั่นเหรอ
ในแก้วในแก้ว
อ๋อ
อ๋อเห็นแล้ว นี่จับเดี๋ยวเราไปปล่อยมันแล้วไหม
ไป เดี๋ยวเราเอาปูไปปล่อยกัน ที่นี่จะมีกอง น่าจะเป็นรูปูแหละเนอะ เนี่ย น้องๆเห็นไหมคะ มีแต่รูปูเต็มเลยเนี่ย ปูมันขุด แต่ว่ามันคล้ายๆอุนจิเนอะ มันคล้ายๆอุนจิเลย
เฮ้ยนี่ดูมันขุดลงไป
ไหนจ๋า
ไหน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 มันไปแล้วพี่วีปล่อยมันแล้วใช่ไหม
มันขุดนี่นี่นี่ ปล่อยมาแล้ว จ้าให้ไปขุดมันดิ
อ๋อ ปูอะไรคะ
ปูเสียว
ปูเซลเหรอเขาเรียกว่าปูอะไร
ปูอาจารย์
เอาดีๆสิครับ
เอาดีดีสิ
ปูอะไรคะ น้องจ่ายอย่าไปทำร้ายมัน มันเป็นสัตว์น่าสงสาร
ให้มันขยิบปากขยิบปาก
เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูนะ นี่คือปู
มากินน้ำมากิน
ปูเสฉวน
วัน
โอ้ ย
ไปไป
แต่แม่ขอจับมาโชว์พี่ๆก่อนว่าหน้าตามันน่ารักไหม นี่คือปูเสฉวนนะคะน้องๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะออกมามันจะออกมาแล้วโอ้ย
นี่ให้แล้วเดี๋ยว
เฮ้ยมันออกมาตัวใหญ่เหมือนกัน
เหรอ
ตัวใหญ่เหมือนกัน
เขาใช้หอยเป็นกำบังเขาไง
ตัวใหญ่เหมือนหมา
ตัวใหญ่
เอ้ย
พี่วีอย่าไปแกล้งมันนะ
ไม่ได้แกล้งหรอกแค่
มันก็กลัวเรานั่นแหละ ดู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 
นี่
มันวิ่งหนีเราใหญ่เลยอ่ะ ดูดูพี่วี เอาทรายไปหยอดใส่มัน
เฮ้ยปูปูปู
เฮ้ยไปแล้ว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 
มันขุดขึ้นมาเมื่อกี้
โอ้นี่มีอีกตัวอย่างเนี้ย
ตัวอะไรปูมันนิ่มๆอ่ะ
ขุดเข้าไปเห็นไหม โอ้มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันจะไป โอ๊ย
เยอะแน่เลย
ไม่มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
ที่ตายเยอะ
แต่เนี่ยฝนจะตกแล้วแหละพ่อ
ประหยัด
อากาศมันครึ้ม
ไปเลยสิพ่อ
ๆมีเจ้าถิ่นมาด้วย อันนี้คือหมาทะเลนะคะ อันนี้คือเจ้าถิ่นเขาก็อยู่แถวแถวริมหาด นะคะแต่ตัวเขาก็อ้วน ท่าทางจะใจดีนะปล่อยหางให้เนี่ย เฮ้ย โอ้ใจดีจริงๆด้วยอ่ะให้ลูบหัว โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> มันใจดีนะมัน น่ารักอยู่ บิดชะ เด็กๆก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ มีคุณพ่อคอยคุมอยู่ แล้วก็มีพี่ๆนะคะที่มาแล้วก็ไปถ่ายรูปริมหาด วันนี้มีแขกพิเศษมาด้วยคือน้องอันนา น้องอันนา
อะไร
สวัสดีพี่ๆหน่อยค่ะ
ว้า
น้องอันนา เขินจ้าจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
มันออกมาแล้วนะ
เด็กๆก็เล่นกัน ที่นี่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
เอาของเล่นไปไหนอ่ะ
ชายหาดน้ำใสนะ นี่ตรงนี้ น้ำใสน่าเล่นมากแล้วก็คลื่นไม่แรงนะคะ แล้วก็ปลอดผู้คนไม่ค่อยมีใครมาเล่น ปลอดภัยจากโควิดแน่นอน โอเค เดี๋ยวอีกสักพักเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ พี่วีน้องจ๋า น้องอันนา บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว เอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับพี่
เอาดีๆสิคะลูก
สวัสดีดีสวัสดีหล่อๆครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
พี่วีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค
ฝากเพื่อนกดติดตาม
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เด็กๆด้วยนะคะ <laughs>